เคค่ะ ก็เอ่อสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับอ่าเกม Payday สองจากเออ Steam นะคะหนูเห็นว่าเออมันโหลดฟรีนะก็อืมไม่อยากเสียดายโหลดมาเล่นมา มามาเออไม่เปิดแล้ว โอเคมาเออแหลกแหลก ready มาจะปล้นให้สะบั้นหันแหลกแล้วก็สาแหลกขาดรีดอะไรไม่รู้มาไม่เออไม่เคยเล่นเลยนะเกมเกมนั้นนะโอ้เอาไงอะยังไงอะเล่นไงอะโอ้ยไม่เคยเล่นอะ Hello มันมันแหลกอะมันมันไม่ค่อยลื่นอะอืมไปโอ้ยโอ้ยใครเนี่ยแคแคลคอยูอะไรเนี่ยไหนไหนให้มาตรงไหนเนี่ย Object do I will answer the phone โทรศัพท์ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
Welcome back.
See you didn't
You don't even have to answer the phone.
f f if
I'm keeping my eyes on you, as usual.
have to answer the phone เก็บชั้นอะไรเนี่ย เก็บ
Trust you've had a vacation worthy of real heisters.
ถ้าดู
You worked hard.
ทำงานที่ยากคุณต้องการอะไรนะอีกครั้งหนึ่ง
There is a room behind the kitchen.
กล้องวงจรปิด
Go there. I've prepared the starting kit for you.
โอ้ไปแล้วไหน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 กระเป๋าแล้วก็เก็บไปนะฮะ เอฟ พี เอส ตอนนี้ที่หนูถ่ายแฟบอยู่เนี่ยก็
Put your mask on.
เออประมาณ frame rate มันตกกันเนอะแค่สิบสามสิบสามสิบสี่นั่นแหละ G พุทเอามา G กด G ปึ๊บ
Time to break a little back.
ใส่หน้ากากพร้อม
First of all, beside that starter kit, another package is waiting for you in the back alley.
มา มาเรามาซ้อม กัน ที่การซ้อมนะฮะแล้วก็คือต้องออกไปฆ่าคนเอ้ยปล้น คนอะไรประมาณนี้เอา
My accomplice will assist you.
นึกว่าขึ้นไปฝั่งนั้นไหนไหนให้ปล้นสิ
Look up.
ไหนไหนอยู่ไหนเอาเฮ้ยจะไปยังไงเนี่ยตันโนอ๋อไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีกเฮ้ยหนูอาจจะ cast ไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคืออยากมาแบบไม่รู้อะว่ามันจะได้อัดเป็น part หรือเปล่าอืมไปไหนเนี่ยยิงตัวเองแม่งไปอ๋อเฮ้ยไปไปไปแน่ต่อเลยเอาอ๋อขึ้นรถใช่ไหมขึ้นรถเหรออะไรเนี่ยอะไรของเอง Get your star kit อะไรเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวตอนนี้มีตังอยู่ศูนย์บาท Reload แตกแหละ เข้าไป เอาเข้าไม่ได้ เนี่ย มันจะไปยังไงนะ สิบแปดเมตร สิบเจ็ด สิบหก สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ฮะ เสียง ใครเรียกอะ ข้างบนเหรอ แล้วจะไปแล้วจะให้ขึ้นไปไง ฮะ ถามจริง ให้ขึ้นยังไง ถามจริง ให้ขึ้นยังไง เออนะเออ จะเรียกอีกนานนะ เดี๋ยวยิงตายเลย
Catch!
เออ เอามานี่ อืม ไหน
Pick it up. It's your money that I laundered.
ไหน F
Some extra in there for your generous contribution to Overkill.
ไหน อุ้ยตัง ไหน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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง วิ่งได้ไหมเนี่ยทำไมวิ่งไม่ได้อะ
Go inside and drop the bag on the table so you can count it. I hope everything is there.
นี่ใช่ไหม เอา โอ้คนสงสารหน่อยดิคนเล่นไม่เป็นอะ เพิ่งมาเล่นนะเนี่ย เอา เฮ้ย นี่เหรอ มาว่าไงให้ทำไง ทำไง ให้ทำไง Throw the bag on the table กระเป๋า กระเป๋าบนโต๊ะไหนอะ กระเป๋าบนโต๊ะ เก้าแปดเจ็ด
Throw the bag on the table.
เนี่ยไหม นี่ปะ ไหนอะ นี่ไงก็หนึ่งเมตรละเนี่ยเหรอใช่ไหมนะเอาทุยไม่ใช่นี่ยิงแม่งอืมไหนอะ กระเป๋าบนโต๊ะเหรอ ใช่โต๊ะนี้แน่ไง หรือว่าจะเป็นโต๊ะอื่น เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงก็ตรงนี้ไงแล้วทำไม ฮะ
Some cash.
เนี่ยเหรอ
Look at it as a welcome gift.
โอ้โห
Started. I expect you to pull in much more.
เนี่ยนะตัง เฮ้ยตะกี้หนูไปกด G อะแล้วมันทำได้อะ Pick up the money กด F
Now, pick up the money.
หุยได้มาพันหนึ่งเราดูดิโอ้ตัวนี้ทำไมเรายังมีศูนย์บาทอยู่เลย
Your safe house. This is where you spend your time off duty.
ไปไหนอะ You spend time off duty is not much at the moment
It's not much at the moment, but give it some time. I'm working on it. And I like to do some decoration yourself soon.
but give it some time โอ้ยแหลกอะ Headshot Headshot
See that statue? Lady Justice.
ไปไหนเนี่ย Lady Justice ไป ไปตรงไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะ นี่ทำไม F หุ้ยนี่มัน ตั้ง
Get down there. I'll show you a secret.
อ้าว เฮ้ย นี่มัน ห้องลับไหน มีอะไรไหม ไม่มีอะไรก็ลงมา
Welcome.
เจนเทิลแมนนี่แปลว่าสุภาพบุรุษนะฮะอ้าว เอ้ย เอ้ย
Okay, to your left is your CrimeNet station.
โอเค your left is the
This is where you get your contracts.
is where it อะไรเนี่ย
To your right is your security cameras. Look around and I'll tell you more.
นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ นี่รู้สึกว่า
Station is your ticket to
น่าจะเป็นแบบวงจรปิดอะไรนะเนี่ย อ่ะ เราลองมานี่ก่อน F F to view อุ้ย อุ้ย ออกดีกว่า ไหนฮะมา ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันน่าจะให้เรามาทางนี้ อ่า จริงด้วย ให้เราวนมาตรงนี้
Here you can hang all your modified weapons.
นี่รู้สึกว่า
It'll be quite a rack.
จะให้แบบฝึกยิงอะไรประมาณนี้นะ
If you missed any info, just use the button to play a pre-recorded message.
โอเคมา ปั๊บปั๊บ อ่า เสร็จ มาเลย มา ไม่ไม่ไม่ชอบเล่นเกมนี้ด้วย อ่ะ เฮ้ย มา เอาดิ ไฟเหรอ ไฟเหรอ อุ้ย เล็งไม่ตรง เล็งไม่ตรง อืม ตาย ตายซะ
Back up.
ไหน F อืม อ่ะ มีปัญหาอยากไฟไข่เหรอ เนี่ย อยากยิงไข่คนอื่นเงี้ย อืม ฮะ อืม อืม มาดิ มา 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 อืม ยังจะลุกขึ้นมาอีก อึด อึด อึดนักหรอ อึดนักหรอ อึดนัก อึดนักไง อึดนัก งั้นเล็งหัวนะเว้ย เล็งหัว เล็งหัว เออ ตาย ตาย เอ็งตายซะ เอา บอกว่ายัง ยังจะลุกขึ้นมา ยังจะลุกขึ้นมาอีก มา นี่ เออ เอากระสุนหน่อยนะ โอ้ย กระสุนเยอะจริงๆ ตาย เอา มันกระโดดข้ามได้พอดีอ่ะ ตาย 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 โอ้ย ตาย ตาย โอ้ โอ้ย ทำไมเสียงรบกวนมันเยอะจัง โอ้ย ว้ากว้าหลอกหลอกว้า อ้าว โอ้ยเอามา โอ้ย เอ พี เอส ก็ต่ำอีก อันนี้รู้สึกว่ามันแบบเราต้องแบบมามามาฝึกยิงระยะไกลด้วยนะ ซึ่งเนี่ยเวลาหนูเล็งอ่ะมันจะแบบ เนี่ยนะอย่างเช่นว่าหนูจะเล็งอันนี้ ดูนะเป้ามันอาจถูกแล้วเออมันก็ถูก เริ่มเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้ว ค่อยๆยิงไป มาแล้วมาเอาเอากระสุนซะหน่อยนะอืม รู้สึกว่าที่นี้มันจะเก่ามากแล้วด้วยแหละ ยิงอยากยิงหัวอ่า อืมแคสไม่ค่อยมันยังจะอยากมาแคสอีก อืม ไปใครทัก Garena มา เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็มาต่อกันเลยเออหนูก็ไปรู้เออวิธีการแบบอ๋อหนูไปกดเออ เอฟ สิบสอง เนี่ยคือโอ้ยแหลกหนูก็ไอ้นั่นตั้งไว้นะ คือตั้งไว้แบบเออนะ เอฟ สิบสอง อ่ะคือกดอัดใช่ไหมสำหรับแฟบอะ บางคนเขาใช้ เอฟ เก้า อะไรเงี้ยแต่พอแบบหนูไปอัดไมค์ครับเนี่ย เอฟ เก้า ง่อยนั่นไปอ่ะอืม ก่อนนะเข้าใจแล้วทีนี้พอหนูไปกด เอฟ สิบสอง มันก็ ปรับถ่ายรูปแล้วหนูก็รู้วิธีนั่งมาแล้วฟับ แม่นขึ้น เฮ้ยนี่มัน เหล้า กินได้ไหมเนี่ย โอ้แค่แค่เหล้ายังแค่เหล้ายังไม่ถูกเลยนะอืม อ่ะไปแล้วอุ๊ย ตะกี้ยิงเหล้าแล้วก็คนตายเอออืม ยังจะยังจะรังควานอีกยังจะ ไม่ไม่ไม่ยอมใช่ไหมไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวดิ ไอแถวนี้ยังไม่วายเลย เคยมาที่แถวหลังอะ แถวหลังขึ้นมา อันนี้ก็ยังไม่ตายแล้วนะ เออมาเดี๋ยวมาเอากระสุนก่อนนะฮะครั้งนี้เราจะ เราจะไม่ทำนานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคือตอนนี้เราจะมา รัวๆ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 ตัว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 กันไปเนี่ยอืม โอ้ยสะอึก ไปรัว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 อืมรัวรัวดิรัวรัวเอออืมเดี๋ยวยิงไข่เลย อืม โอ้ คอยดูนะ ถ้าผ่านตรงนี้เมื่อไหร่จะกลับมาแก้แค้นให้หมดเลยพวกแก อ้าว เฮ้ย แล้วยิงยิงไปนะยิงไข่ยิงไหยิงให้หมดเลยยิงทุกอย่างที่เป็นทุกส่วนของร่างกายนะร่างกายมนุษย์นี่เราก็จะประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆร้อยเซลล์แล้วเราก็จะยิงทุกเซลล์ โอ้ยกระสุน อ้าวกดผิด เฮ้ยกด E นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ กด Q อะ Q อะอ๋อ Q ไม่เป็นอะไรก็กด F ไป เหลือแค่พวกเองสองคนใช่ไหม ได้ เออหนูยิงไม่ค่อยแม่นเลยอะ ไม่ค่อยหนูไม่ได้มาเล่นเกมแบบเกมยิงแบบนี้นานแล้วนะแต่ถ้าเป็น พี บี นี่หนูก็เล่นบ่อยอะ พี บี นี่ก็กะว่าจะอัดนะแต่ก็ยังไม่ได้อัดเสร็จยัง จบยัง ยังไม่จบอีก เฮ้ย ไอ้นี่มัน ไหน ไหน ขึ้นอีกไหม มาขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค โอเคนะพอมันไม่ขึ้นแล้วมาแล้วก็มานี่กัน แล้วเราก็ใส่นั่นนะ for info กด F ไป
I love this room. Give your weapons a try in here.
I love this room gives you อะไรนะ ให้มันมาอยู่ที่นี่เหรอ
Light them up. They will ping back up.
แสงสว่าง light อันนี้ล่ะ อันนี้อ่ะ มันบอกให้เราไปไหนนะอ๋อไปฝั่งโน้นใช่ไหมอืม ไปห้องนี้อ่า มาแล้วเราเออในนี้รู้สึกอ่ะเราเราลองย่อดูหน่อย นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นแผนที่ที่เราจะต้องไปปล้นกันนะฮะสำหรับ part แรกเนี่ย เอฟ ทู
Let's do this.
ไหนดูซิ เสียงข้างบ้านนะโอ้มันไอ้นั่นไปหน่อยอืม มา ตังได้มา นิดหน่อย เท่าไหร่เนี่ยแล้วไปไหนต่ออันนี้น่าจะรู้ทุยเรารู้สึกมันแบบว่ามาเช็คของอะไรไปนะอ๋อ ได้โอ้โหได้ปืนใหม่ไหน เมาส์มันก็เลยแหลกไปด้วยนะเพราะเกมมันแหลกอะ อ่ะ นี่มันได้อะไรนะ อะไรเนี่ย อุ๊ยตัง ได้มาสองหมื่นโอ้สุดยอด มา มาเลย ให้ลงพื้นที่โอเค รู้สึกว่าของเรามันไม่ได้แบบ หนูไม่ได้มา ซี โอ โอ พี กับเพื่อนนะคือมันไอ้นั่นอะ ยากเขาทำมันไม่ค่อยเป็นอืม อันนี้ไม่ได้ว่าอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะอืม ไปก็ สำหรับวันนี้นะฮะโคตรกากเลย แค่นั้นแหละบาย